แต่เป็นเพียงละครที่คอยได้สอนเราให้ได้รู้ได้ตระหนักชีวิตจริงมันจะเลือนลางเส้นทางและเวลาค่อยๆหายไป วันและเวลาที่ผ่านไปรอได้ไหมให้ฉันใช้เวลาที่ฉันมีจากตรงนี้แม้เสี้ยวนาทีได้เป็นคนดีที่ได้ทบทวน รอบนความหวังที่เป็นโอกาสสักครั้งให้ฉันได้ลืมตาอีกสักทีแต่จากนี้ชีวิตที่มีจะปิดบัญชีไม่เหลือแม้โอกาสแก้จากความหวังมุ่งส่งแรงให้กับฉันลุกขึ้นลืมตาความหวังยังมีและในวันนี้จะลุกขึ้นอีกทียืนหยัดในความดีเพื่อพบ
ตื่นเช้าอีกแล้วเหรอลูก ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นลูกนอนเต็มตาเลยเนาะ
งานมันเข้าเช้าอ่ะพ่อ ถ้าไปสายเดี๋ยวเขาว่า
เมื่อวานก็กลับดึก พ่อได้ยินเสียงประตู เอ่อ ตอนนั้นพ่อยังไม่ได้หลับเลยนะ
เออพ่อ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเสียงดังนะ
ไม่ใช่เรื่องนั้น พ่อแค่เป็นห่วงอะ ลูกเนี่ย งานหนักเกินไปหรือเปล่า
ก็หนักนิดหน่อยแต่ผมยังไหวอยู่
แล้วคำว่าไหวของลูกเนี่ย มันหมายความยังไงเหรอ
ก็ทำได้ ไม่ล้ม ไม่หยุดแค่นั้นเองอ่ะ
เฮ้ยไอคิมกูขอพูดตรงๆเลยนะ มึงโดนใช้งานเกินหน้าที่มากเลยนะเว้ยมึงไหวเหรอ
ใครทำได้ก็ทำอ่ะ
แต่มันไม่ยุติธรรมนะ เมื่อวานหัวหน้าให้คุณทำงานแทนคนอื่น ทั้งที่เขากลับบ้านไปแล้ว
เขาคงไม่ทั่วมั้ง ผมเลยช่วย
แต่มึงช่วยทุกวันน่ะ ช่วยจนเขาเห็นว่ามึงเป็นเรื่องปกติอ่ะไอคิม เออ
เฮ้อแล้วจะให้ผมทำยังไงอ่ะ ปฏิเสธเหรอ
อย่างน้อยก็พูดได้นะ
ผมพูดไม่ได้ เพราะถ้าผมมีปัญหางานนี้อาจหายไป
แล้วถ้างานนี้อยู่ แต่มึงพังล่ะ
โอ้อืม วันนี้ลูกดูกลับเร็วกว่าปกติ
หัวหน้าให้เลิกก่อนอ่ะ พอดีงานเสร็จ
อืม ดีแล้ว ลูกจะได้มีพักผ่อนบ้าง
พ่อวันนี้กินอะไรดี
เออ เออ คิมพ่อขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
พ่อมีความรู้สึกอย่างหนึ่งเพราะช่วงนี้เนี่ยลูกเหมือนไม่เคยปฏิเสธอะไรเลยอะ พอให้ทำนู่นทำนี่ลูกก็ไม่บ่นงานหนักๆลูกก็ไม่ได้บอกอะไรเลย
ก็ผมเป็นลูกอ่ะ ช่วยพ่อมันเรื่องปกติ
ก็จริงแหละ แต่พ่อก็ไม่อยากให้ลูกเหนื่อยจนไม่มีแรงยิ้มนะ
ครับลุงสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะลุง
แล้วก็ ขอบใจนะจ๊ะที่มาส่งลูกพ่อ
ลุงครับ อ่าผมอยากจะขอโทษนะครับเพราะว่าแต่ผมคิดว่าลุงควรรู้อะครับ
อืม
พิมมันโดนเอาเปรียบครับ
อะไรนะ
มันไม่เคยพูดแต่พวกผมเห็นหมดเลย
มันไม่อยากให้ลุงเป็นห่วงค่ะ
ลูกไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้บางทีการพูดว่าเหนื่อยมันไม่ใช่แค่ความอ่อนแอ
ผมแค่ไม่อยากให้พ่อรู้สึกว่าผมลำบากเพราะพ่อ
แต่พ่อเนี่ยเจ็บกว่าลูกนะ ถ้ารู้ว่าลูกต้องลำบากแค่ไหน
การอดทนอ่ะมันดีนะ แต่ถ้าอดทนจนไม่เหลือตัวเองอ่ะมันก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะยิม
บางครั้งคนที่ไม่เคยบ่นคือคนที่ร้องไห้หนักกว่าที่สุดตอนอยู่คนเดียว
การถูกเอารัดเอาเปรียบจากสังคมไทยในปัจจุบันนี้เริ่มมีให้เห็นมากขึ้นแล้วเมื่อเทียบกับเมื่อก่อน ทีมงานละครสอนคนโรบล็อกขอส่งกำลังใจไปยังทุกท่าน พวกเราร่วมจะสู้ พวกเราจะร่วมสู้ จะร่วมฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปด้วยกัน
ตรงนี้แม้ใจจะอ่อนล้า เส้นทางที่เดินจะมีความน้ำสักเท่าไหร จะเจ็บจะช้ำยังไม่ตายถ้าเรามีฝันก็ไปด้วยกัน ขอบคุณที่เธอศรัทธาในฝัน ตอบแทนสิ่งนั้นด้วยใจ ขอบคุณที่ทำให้มันดี